สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังปลากระเบน มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วก็จัดราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษ แบบหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นช้อปปิ้งบาลองที่ผลิตจากหนังปลากระเบนนะคะ มีความสวยมีความทันสมัยมีความเลิศหรูค่ะ แต่ว่ามีสีดำอย่างเดียว และเอาไปเลยในราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษ พี่ๆขารุ่นนี้คือมันสวยพิเศษมากเลยนะ เพราะว่าผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่มากทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอ่ะ คือจะหาปลากระเบนแบบเนี้ยด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าปกติตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโอ้โห เป็นพันพันกว่าบาทนะคะพี่ๆขาแล้วสองตัวตัวใหญ่ๆไหนจะหนังวัวค่าประกอบอีก คือใบเนี้ยไม่มีต่ำกว่าสี่ห้าพันสาบาน ใบเนี้ยถ้าเป็นปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีต่ำกว่าสี่ห้าพันบาทนะพี่ๆนะ ขนาด สิบสอง นิ้วว่าคิดดูดิ กว้าง สิบสอง สูง แปดจุดห้า สูง แปดจุดห้า นิ้วหนา ห้า นิ้ว ราคาโปรโมชั่นนะ มีสีดำอย่างเดียวนะคะ เอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆขางานตัวนี้นะ ความสวยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างเนี่ยหนังอาจจะมีความอ่าความย่นนิดนึง เห็นไหมมองเห็นไหมคะ น้องเอ๋ชี้เนื้องานให้เห็นนะคะ ขอพี่ๆที่รับได้ เพราะว่าน้องเอ๋โปรย้ายบ้านให้เนี่ย ด้านข้างน้องอาจจะมีความย่นนิดหน่อย เหมือนมนุษย์เราค่ะ พอเริ่มมีอายุแล้วหางตาเหี่ยวย่นเนี่ยปกติเลย ด้านข้างผลิตจากหนังวัวแท้นะ คือความสวยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือด้านข้างเนี่ยอาจจะสวยน้อยลงนิดนึง แจ้งตระแจ้งตามตรงขอพี่ๆที่รับได้ เพราะว่าน้องเอ๋ขายถูกมาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหาไม่ได้อีกแล้ว สองช่องใช้งาน สองช่องซิปค่ะ ดูนะคะ มีสีดำอย่างเดียว เนี่ย เนี่ย ดูความสวยดี คือด้านหน้าด้านหลังคือ perfect เลย ด้านข้างจริงๆไม่ใช่ตำหนิด้วยค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของหนังหน้าน้องเอกก็เลยจัดให้ในราคาสุดแสนจะพิเศษ แล้วจำนวนมีน้อยมาก จำนวนมีน้อยมากพี่ๆคือตัดสินใจได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มันไม่มีถูกกว่านี้แล้วกระเป๋า สิบสอง นิ้วว่าเจ้าเอ๊ะ ปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้มันหาไม่ได้แล้วนะคะ มันหาไม่มีแล้ว ให้ดูทุกใบที่มีเลยนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆจะได้แบบ เฮ้ย แล้วใบอื่นล่ะเป็นยังไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ มันเป็นน้อยมากค่ะ มันเป็นน้อยมาก เพราะฉะนั้นขอพี่ๆที่รับได้นะ ขอพี่ๆที่รับได้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ สีดำไม่ต้องพูดถึงค่ะ ใช้งานง่าย เข้าได้กับทุกชุดเรียบหรูแล้วก็ดูดีนะคะ งานน้องเอ๋เนี่ยถือออกมาแล้วเนี่ยก็ยังดูเป็นงานราคาแบบหลักหมื่นอะหนูพูดเลยนะว่าปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไงถือยังไงก็ดูเป็นงานราคาหลักหมื่นนะพี่ๆนะ แต่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยมันหาไม่ได้จริง สอง สี่ หก มีทั้งหมด แปด ใบค่ะ มีทั้งหมด แปด ใบเนี่ยน้องเอ๋โชว์ครบทุกใบเลย เพื่อความบริสุทธิ์ใจให้พี่ๆเห็นว่าเฮ้ยแปดใบที่น้องเอ๋บินสวย perfect ทุกใบจริงๆนะ จริงๆเลยนะคะ วัยรุ่นขาเนี่ยอ่ะดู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 คือสำหรับน้องเอ๋เนี่ยความสวยอาจจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า แต่ถ้าเป็นที่อื่นอย่างนี้ก็บอกสวยร้อยเลยนะพี่ๆนะอ่ะน้องเอ๋มีสีเดียวน้องเอ๋ก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะพี่ๆค่ะ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แล้วก็มีของแถมให้ราคานี้หาไม่ได้อย่างแน่นอนนะของแถมสองชิ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ